นี่ก็ถั่วฝักยาวครับผม ปลูกได้เดือนเต็ม นับแต่มื้อหยอดเมล็ด ก็สิอยู่ประมาณนี้ ก็จักสิว่างามหรือว่าบ่งาม ผมก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ ผมก็ฉีดแต่ปุ๋ยหมักที่ผมใส่ ผมก็ปลูกนี่ก็ประมาณ 90 ต้น 93 ต้นประมาณนี้ครับ ก็คิดว่ากลางเดือนหน้าก็น่าจะได้เริ่มเก็บแล้ว คือสวนผักไทยสวนหนึ่งเป็นทางเลือกของคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นครับ ก็เฮาก็เฮ็ดผักปลอดสารพิษเนาะ เฮาก็กินเองพร้อม ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ผัก ฝั่งนี้ผมก็มีผักบุ้งอยู่ แต่ว่าก็เดี๋ยวตัดอาทิตย์นี้ละ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวทั้งหมดเลยครับ หมดนี่เลย เฮ็ดผู้เดียวครับ เฮ็ดเบิดนี่ แล้วก็มีข้างนอกพร้อม อันนี้ก็แมงลัก แมงลักนี่ก็บ่ใส่ บ่ฉีดยา บ่อันนี้ครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เฮาก็ใส่เล่น เฮาใส่แต่อินทรีย์ อินทรีย์อย่างเดียว แล้วก็อย่างปุ๋ยรองพื้นเฮาก็ใส่ขี้งัวครับ นี่เฮาก็ฉีดตั้งแต่ไอ้ปุ๋ยหมักที่ผมหมักไว้ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ถั่วเดือนหนึ่ง หรือผู้ใดมีวิธีแบบใดก็ช่วยแนะนำ ก็ผมก็สิมาปรับใช้เบิ่ง เพราะผมก็ เฮาก็ทำ ได้ทำ 2 ปีเนาะ ก็ปุ๋ยหมักที่ว่าผมก็หมักไว้นี่ครับ